ครับพูดถึงว่าการประชุมของมูลนิธิดอยอินทนนท์ในวันนี้ครับเรามีประเด็นแล้วก็เห็นว่าจะต้องมีเฟส2ในการช่วยเหลือประชาชนในการ แก้ไขปัญหาโควิดด้วยครับ
วันนี้เราก็มีการประชุมครั้งที่2นะครับประจำปีนี้นะครับโดยการสรุปถึงการ แก้ปัญหาเรื่องของไฟป่านะครับแล้วก็การช่วยเหลือต่างๆที่ทางมูลนิธิได้จัดขึ้นไปนะครับแล้วก็มาตรการในการแก้ปัญหาไฟป่า แบบยั่งยืนต่อไปนะครับมาต่อเนื่องด้วย การจัดระบบชลประทานนะครับการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของพี่น้องชาวเขานะครับที่มีเกษตรนะครับที่ใช้สารเคมีเยอะมีการใช้แรงงานต่างด้าวค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเราก็จะพยายามที่จะขับเคลื่อนนำโมเดลในการที่จะใช้ระบบชลประทานเพื่อที่จะในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเกษตรให้เป็นเกษตรอินทรีย์ที่มีมูลค่าสูงแล้วก็ให้ใช้แรงงานต่างด้าวลดลงหรือไม่ให้ใช้เลย เพราะว่าด้วยการแรงงานต่างด้าวเนี่ยปัญหาก็คือมี แรงงานเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการนะครับเพราะนั้นส่วนนี้ก็จะพยายามแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับโดยการยกระดับคุณภาพชีวิตผ่านระบบการเกษตรแล้วก็ระบบเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็ระบบชลประทาน ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของวิถีชีวิตเขาได้ นะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็จะมาคุยกันในเรื่องของโครงการฮักกันปันกันกินนะครับซึ่งโดยสรุปเนี่ย ก็โดยภาพของโครงการเนี่ยก็เป็นที่ตอบโจทย์นะครับของคณะกรรมการมูลนิธิแล้วก็พยายามที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้ต่อไปอย่างน้อยที่สุดคือในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับว่าเราจะมีกระบวนการในการขับเคลื่อนแล้วก็ทำโครงการระยะที่2ในเรื่องของฮักกันปันกันกินต่อไปครับ
ในส่วนเห็นว่าที่ดอยอินทนนท์ในขณะนี้มีแรงงานต่างด้าวเข้ามามีการมาเช่าพื้นที่ขยายแล้วก็รวมไปถึงเห็นว่ามีมาเฟียด้วยในส่วนนี้เราจะช่วยผลักดันแล้วก็ เพื่อให้หน่วยงานไหนเข้ามาเพื่อดำเนินการนะครับแก้ไขปัญหา
คือในเรื่องมาเฟียแรงงานต่างด้าวเนี่ยจริงๆก็คือเกิดจากการที่พี่น้อง ชาวเขาบางส่วนเนี่ยได้ทำพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็มีการ ผลจากการขยับขยายพื้นที่การเกษตรแล้วตัวเองเนี่ยก็ไปเปลี่ยนนะครับในเรื่องของอาชีพนะครับไปทำเรื่องของธุรกิจ อื่นๆนะครับเพราะนั้นตรงนี้เองเนี่ยทำให้ แรงงานต่างด้าวที่เข้าไปทำพื้นที่นะครับก็ไปทำการเช่าพื้นที่ในพื้นที่อื่นๆนะครับเพราะนั้นในส่วนตัวเองเนี่ยก็เลยเกิดการเคลื่อนไหวของแรงงานต่างด้าวขึ้นไปบนพื้นที่ดอยอินทนนท์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นตรงนี้เราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานะครับในการที่จะใช้ระบบชลประทานซึ่งตอนนี้มันเป็นปัญหาของพื้นที่อยู่นะครับว่าเกิดเมื่อพื้นที่การเกษตรเยอะเกินไปนะเยอะเกินไปนะครับทำให้ระบบชลประทานมีการแย่งระบบน้ำกันบ้างนะครับไฟป่าบางส่วนก็มาจากการเผานะครับการทำลายท่อนะครับเกิดความขัดแย้งในเรื่องของ ธุรกิจนะครับเรื่องของ ความขัดแย้งในเรื่องของการใช้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นปัญหาอยู่ซึ่งเป็นต้นเหตุนะครับเราก็พยายามที่จะแก้ปัญหา ได้อย่างบูรณาการนะครับในการที่จะใช้เรื่องของการจัดระบบชลประทานนะครับโดยทางเทศบาลนะครับทาง ท่านนายกเทศมนตรีนะครับก็จะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับแล้วก็แบ่งเป็นคณะกรรมการชุดที่2ก็คือทางในเรื่องของการจัดการเรื่องของพื้นที่ที่จะเป็นโมเดลต้นแบบก็คือทางคณะกรรมการลุ่มน้ำนะครับ ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการกำหนดพื้นที่หมู่บ้านที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ในส่วนที่3ก็คือในเรื่องของวิถีชีวิตตลอดจนเรื่องของห่วงโซ่อุปทานในการ ผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์พืชผลทางการเกษตรอินทรีย์แล้วก็นำเข้ามาสู่ พื้นที่ในเมืองนะครับจนถึงกระบวนการขายเนี่ยนะครับซึ่งคณะกรรมการมูลนิธิก็จะเป็นผู้รับผิดชอบ